ฟ้าวันใหม่เอาอีกแล้ว แม่งคอมเมนต์เลย คนคอนต่อยไม่งี้โอ้มึงให้โอกาสแล้วมึงทำให้ มึงเอาชีวิตมึงให้รอดก่อนไอ้ฟ้าวันใหม่ นะ มึงเอาชีวิตมึงให้รอดก่อนก่อนที่มึงจะไปคอมเมนต์คนอื่นเขา มึงไม่มีสิทธิ์ไปคอมเมนต์คนอื่นเขา ตัวมึงเนี่ยทำดีหรือยัง ตัวมึงทำดีหรือยัง เขาชกแบบนี้มึงบอกเขาล้มอย่างมึงเนี่ยหยาบที่สุดไอ้ฟ้าวันใหม่ เห็นคอมเมนต์แม่งแล้วหมั่นไส้ผมพูดจริงนะ ไอ้ฟ้าวันใหม่เนี่ยผมเห็นคอมเมนต์แล้วหมั่นไส้เจออยากจะตบกระโหลกสักทีไอ้เด็กเวร ไอ้เด็กเวร ไปคอมเมนต์กล่าวหาว่าเขาล้มมวย ถ้าเกิดมึงบอกไอ้เต้ยล้มนี่กูจะไม่ว่ามึงเลย แต่ไปดูคนคอนมึงดูมวยเป็นเปล่าเขาล้มหรือไม่ล้มอ่ะ ดูต้องหัดดูแล้ววิเคราะห์ให้เป็นว่าคนไหนเขาล้มคนไหนเขาไม่ล้มดูมวยมึงไม่ใช่มึงเล่นเสียมึงลองไปแล้วมึงพอลองเสร็จราคาแพงแล้วไม่พลิกมึงด่าเขาล้มเลย มวยอาจจะซ้อมไม่ดีอาจจะร่างกายไม่ดีต่อยแล้ว โดนแล้วยุบ อันเนี้ยคือเหตุผลแต่ไม่ใช่ไปหาว่าเขาล้มมวย นะครับ มันจะมีผัวใหม่หรือมันจะยังไงมันชีวิตมันอยู่แล้วผมไม่เกี่ยวข้องนะครับ แต่ผมเห็นมันคอมเมนต์มาแล้วผมโคตรหมั่นไส้เลย พี่หนึ่งพิชิตสิทธิยอดโทรบอกไม่ใช่แค่หยาบแต่อย่างเฮี้ยเลยครับไอ้ฟ้าวันใหม่ มันต้องล้มแบบไม่เนียนแบบมึงไงนะ ศอกไม่โดนอ่ะมันถึงจะทิ้งตัวแบบนั้นอ่ะอย่างเงี้ยมึงหรือว่ามึงเก่งหรือไงหรือมึงล้มอย่างนี้ มึงล้มผ่านมึงเก่ง หรือไง รำคาญมากเลยฟ้าใหม่เนี่ยมึงเฉยๆบ้างนะไอ้เรื่องคอมเมนต์เรื่องอะไรนะมึงเฉยๆบ้างนะไม่จำเป็นก็อย่าดูเลยมวยอ่ะมึงเชื่อกู เห็นแล้วหมั่นไส้ฟ้าวันใหม่ มันเอาตัวมันเองเป็นตัวอย่างไอ้ฟ้าวันใหม่ใช่ผมเห็นแล้วผมโคตรรำคาญเลยหงุดหงิดกับคอมเมนต์มันมากเลยว่า โอ้โหไปหาว่าเขาล้มมวยอย่างนั้นอย่างนี้โอ้ถ้าเกิดผมได้โอกาสอีกทีนะผมรับรองได้เลยว่าผมเนี่ยจะไม่ทำให้ผู้ใหญ่เขาเสียความรู้สึก มึงอะกับกูอะชาติหน้า นะฟ้าวันใหม่ มึงกับกูเนี่ยชาติหน้า ชาตินี้ไม่ทันแล้ว ชาตินี้ไม่ทันแล้วกับโอกาสอะ ชาตินี้ไม่ทันแล้วนะ รอดคุกให้ได้ก่อนอย่างแรกคือรอดคุกให้ได้ก่อนถ้ารอดคุกได้ค่อยว่ากัน เนาะ